ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอีกครั้งนะครับผมตอนนี้อยู่กับผม pojjaman คนดีคนเดิม วันนี้มาเล่นไอ้อะไรนะ Sonny ตัวละครที่ pick rate โคตรจะน้อย ตัวมันไม่ค่อยเก่งอ่ะผมว่านะ เดี๋ยวเอามีดกระดูกก่อน ระยะการฟังได้ยินมันน้อยมากถ้าแบบไม่ได้อัพมา อีกอย่างหนึ่งกว่าจะเก่งต้องนู่นอะ skill เวล3เนี่ย มันจะได้แบบ แยกแยะถูกนะว่าเสียงฆาตกรหรือว่าเสียงเซอร์ ตรงนี้มี lockpick อยู่ หยิบไปเลย lockpick lockpick ผมเอามาเป็นสาย stealth นะ มันมี perk หนึ่งเหมือน bug อยู่ด้วยไอ้ perk มองฆาตกร สองอันไปเลยครับ ไม่แน่ใจว่าตานี้จะได้ออกทางไหนนะแล้วแต่บุญแล้วแต่กรรม อาจจะไม่ได้ออกก็ได้ สวัสดีครับรีแลนหนีใครมาหรือเปล่า ผมไปห้องนู้นเลยห้องเดนโอ้ Leatherface อยู่ซ้ายไปก่อนไปก่อนไปก่อน ฟีบ มาแล้วจ้ามาเปิดประตูก่อน หนึ่งล็อกโอ้ปู่ตื่น ปู่ตื่นแล้วจ้า ก็ปลดล็อกไปแบบชิลๆนะครับเปิดไปเลย เดี๋ยวไปดูอีกทางหนึ่งก่อนไม่ก็เดี๋ยวเราไปเติม lockpick ให้เต็มก่อนนะ จะได้ว้าย Leatherface มันเซอร์ไพรส์มันเซอร์ไพรส์หนีก่อน ทางนี้จุกได้ โอ้มันบ้าคลั่งบ้าคลั่งเฮ้ยใจเย็นเห็นไหมเนี่ย ไม่เห็น ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น โอ้ยซิซี่พ่นพิษว่ะ ผมไปเลยดีกว่ามั้ยเนี่ย ไปเลยละกันไม่หาแล้ว เดี๋ยวถ้าเขาลงมา basement กันหมดผมจะแตกเอา ซิซี่มันชอบล่าด้วย ตานี้จะโอ้ยตานี้จะได้ออกทางไหนไม่รู้นะ ตรงนี้ มาปลดล็อกก่อนดีไหม ว้ายว้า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  เขามาเสิร์ฟอาหารปูตรงนี้ฟิวอะ โอเคจำไว้จำไว้ เพื่อนมาละ เวลหนึ่งปูเวลหนึ่ง รีแลนล่อว่ะ ไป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 โอ้มันล็อกประตูด้วย เดี๋ยวมันเหมือนจะเห็นจูลี่ <laughs> รีบเกินนะเพื่อนผมตามเลย มาปลดล็อก ปลดล็อกปลดล็อก ทันไหม เขาไม่สนใจครับเขาสนใจแต่จูลี่ ตัวล่อชั้นดี ปลดล็อกไป เรียบร้อยประตูหน้า ออกมาเลย ตรงนี้มีไก่ ผมแอบก่อนดีกว่าผมไม่มีว่ะตรงนี้ไม่มีไก่ เนียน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  ไม่รู้ว่าแบตเตอรี่อยู่ทางไหนนะ ไม่ใช่แบตเตอรี่สิ generator อุ้ยตรงนี้ไม่มี generator เฉยเลย สวยแล้วครับผมต้องวิ่งเบรกฟากหนึ่งเลย นี่บ้านข้างหน้าบ้านข้างหน้า ผมมาหา lockpick ด้วย ตรงนี้น่าจะมี lockpick อีกอันหนึ่งนี่ เอ๊ะหรือว่าผมไปออกทางแบตดีวะมันเดินมาขนาดนี้แล้วอะ
They could be anywhere.
ออกแบตก็ได้นะ ผมว่า เดี๋ยววิ่งไปทางแบตเลยก็กัน แบตอยู่ข้างหลังครับหลังบ้าน น่าจะเขาน่าจะไม่ได้โซนอยู่นะแต่เขาเปิดแบตเตอรี่ไว้ ผมคิดว่าทันว่ะ มาปิดแบตก่อน เปิดประตูก่อนดีกว่า อุ๊ยแย่แล้ว ตรงนี้มันมีไก่คุณผู้ชม
Gotta pay more attention.
แล้วมันจะร้องอย่างไม่หยุดต้องรีบเปิดละ
Did they hear that? Gotta be more careful.
โอ้มันร้องไม่หยุดเลยมันร้องไม่หยุดเลย เปิดเนียนวิ่งไปแอบ
Quiet.
แฟบ โคตรเนียนมันมาแล้วโอ้โหดีนะทัน มันมาแล้วมันมาแล้ว แล้วมาสองตัวด้วย ผมไม่ได้กด skill เลยเนี่ยตานี้ ผมมันสงสัยว่ามันสงสัย มันรู้ครับว่ามีคนอยู่นะแต่มันไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน มาเดินวนยับเลย เพื่อนล่อหน่อยเพื่อน ปักอกปูก็ได้มันอยู่ตรงนี้สองตัว ผมย้ายที่ดีกว่า ตรงนี้มันเช็คไปแล้วมันน่าจะไม่เดินมาอีก โคตรเนียนโคตรเนียน น่าจะแอบได้นะ ก็ตีเช็คแล้วก็ตีเช็ค
Oh my God.
<laughs> ก็ตีเช็คโอ้ my god
It's them.
ดีนะ
Campsite.
ดีนะที่ย้ายที่เมื่อกี้ เขาตีเช็คทุกพุ่มเลย
They're everywhere.
ไม่มีใครอยู่หรอกเพื่อน เสียวว่าเสียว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 
Just go away. Damn it.
เขายังวนอยู่ เลยอะ
They won't leave.
เดี๋ยวรอเขาไปก่อนผมปิดแบตแล้วออกได้เลยนะ เพื่อนล่อหน่อย
Gotta keep out of sight.
สวย
Gotta keep moving.
เพื่อนอยู่ตรงนั้นไปหาเพื่อนก่อน ผมใช้ skill แล้วก็หาคนยังไม่เจออ๋อนี่ไง Leatherface อยู่นู่น เขาอยู่ใต้เท้าผมเหรอ ทำไมเสียงมันกุ๊กกักกุ๊กกักกุ๊กกัก ผมว่าไปได้ว่ะจังหวะเนี้ย ไปปิดแบตไปปิดแบต เหลือแค่ปิดแบต อย่าเพิ่งมีใครมานะจ๊ะ ปู่เวล3แล้วด้วย
Those freaks are around here somewhere.
ทันปะวะ น่าจะทันนะเขาเข้าบ้านหมดแล้วอ่ะเมื่อกี้เดินไปไกลอยู่ ฟาบเขาให้ผมรอดละ ฮ่าฮ่า นี่ยืนล่อเลย ผมอยู่นี่เดี๋ยวผมล่อให้เพื่อนนะ ถ้าโชคดีฆาตกรจะฉีกมาทางเราสักคนสองคน ให้เพื่อนได้เล่นได้นะ เรา จิตใจดีไง
Oh, good grief, that was loud.
ไม่ใช่หรอกอยากย่อใส่ฆาตกรด้วย เนี่ยยืนอยู่ข้างไก่ให้ไก่ร้องรัวๆ <laughs> มาหาเราสักคนสองคนนะเพื่อนจะได้เล่นได้ เขามาแล้วเขามาแล้วเรารอด Leatherface ได้คนหนึ่ง มาเพื่อนมาเราอยู่ตรงนี้ ไปแล้ว รอได้แค่นี้นะครับ เราโดนตีทีเดียวตายเหมือนกัน Leatherface มันตีอ่ะ
Just a little farther.
เขาไปเปิดแบตละ เพื่อนไหวเปล่า เพื่อนเปิดฟิลอยู่ เอาใจช่วยเอาใจช่วย ใส่ไปเพื่อน อ่ะคณิตวันละนิดวันละหน่อย ไม่ยากไม่ยาก สวย อ่ะเพื่อนจอบักเพื่อนจอบัก ไปเพื่อนวิ่งไปเลยโห แอบทำไมเป็นผมวิ่งกันเนี่ย
Are they gone?
เป็นจูลี่ด้วย วิ่งอย่างเร็ว เขารู้ทางออกป่าวะหรือเขาแค่เปิดล่อไม่แน่ใจนะ ไหนเพื่อน คอนนี่ทางฟิวเปิดแล้วเพื่อนโอ้โหไม่น่ารอด สู้ๆวิ่งตรงไป ยาวๆหมด stamina เขาหมดอ่ะไม่รอดแน่เลยอ่ะ ร้อยโอ้เสียใจจัง เดี๋ยวจูลี่ครับ แล้วจูลี่ยังอยู่ข้างบนอยู่เลย รอเปิดฟิลอีกรอบเหรอ เขามาออก ทาง gen ว่ะ ผีอยู่แต่ในบ้านไปเพื่อน
All right.
ไปเตะแบตเตอรี่ เขาจะออกแบต โอ้แต่แบตเขาเปิดแล้วนะเพื่อน ไม่น่าโป๊ะเลย น่าจะเนียนก่อน
Shit. Get away.
ผมว่าเพื่อนไม่รอดว่ะ
Get away.
กว่าจะเปิดแบตอีก
I don't see them.
ไปเปิดแบตเพื่อนโอ้โหเศร้าเลย ไม่ทันแน่เลย มาแล้วครับมันมาแล้ว ไม่ทันแล้วเพื่อน โธ่เพื่อนออกฟิวตั้งแต่แรกก็จบแล้วเศร้าเลย โอเคสำหรับวันนี้ยังไงก็คงต้องลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่ใน EP ต่อไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe pojjaman Channel ด้วยนะครับบ๊ายบาย